สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี แปดร้อยห้าสิบ ประกันตน สามสิบเก้า ส่งเดือน สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ไม่มีนายจ้างส่งไปแล้ว สิบสาม ปี ถ้าลาออกจะได้เงินเท่าไหร่ครับ ส่งเดือน สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ทุกเดือนจริงหรือไม่ ถ้าจริงก็แสดงว่ามันไม่มีช่วงที่ไม่ปกติเลย ช่วงไม่ปกติเป็นยังไง ก็คือช่วงที่มีการลดหย่อน ลดหย่อนแล้วเวลานำส่งเงินสมทบเนี่ย เดือนนั้นจะส่งไม่ถึง สี่ร้อยสามสิบสอง บาทครับ จะส่งน้อยกว่านั้น แต่ถ้าหากว่าส่ง สี่ร้อยสามสิบสอง บาททุกเดือนก็แสดงว่าเป็นภาวะปกติทุกเดือนนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยมีฐานค่าจ้างอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เหตุผลที่ส่งเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ก็เนื่องจากว่าต้องนำส่งร้อยละเก้าของฐานค่าจ้าง ฐานค่าจ้าง สี่พันแปดร้อย บาท ร้อยละเก้าก็คือ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท แต่จากร้อยละเก้าเนี่ยครับ มันจะไปเป็นเงินส่วนชราภาพอยู่ร้อยละหกนะครับ ดังนั้น จาก สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เหลือเป็นชราภาพก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ของฐาน สี่พันแปดร้อย นั่นเองนะครับ ก็คือเดือนละ สองร้อยแปดสิบแปด บาท สองร้อยแปดสิบแปด บาท นำส่งทั้งหมด สิบสาม ปี ก็คูณ สิบสาม ไป สิบสาม ปีเนี่ย มันมีความหมายว่า สิบสอง เดือน สิบสาม รอบนะครับ เพราะ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนนะครับ ก็คูณ สิบสาม แล้วใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่ก็คูณ สิบสอง ไป ก็เป็นเงิน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทครับ นี่คือเงินส่วนชราภาพของคุณ จากข้อมูลที่ให้มาผมคำนวณให้ได้แค่นี้จริงๆ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าตัวเลขเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่คุณได้รับอย่างแน่นอน ในความเป็นจริงคุณจะได้รับมากกว่านั้น เพราะอะไรครับ เพราะมันมีผลประโยชน์ตอบแทนบวกเข้าไปด้วย คุณไม่ได้บอกมาว่ามันเป็นช่วงปีไหนบ้าง ก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าต้องบวกผลประโยชน์ตอบแทนเท่าไหร่เข้าไปบ้าง เพราะแต่ละปีผลประโยชน์ตอบแทนไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้น เอาแบบอุ่นใจก่อนนะครับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท ได้อย่างแน่นอน แต่มีข้อแม้อีกนะครับว่าสถิติทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วต้องไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน คุณบอกมาว่า สิบสาม ปีก็จริงครับ แต่คุณบอกแค่มาตรา สามสิบเก้า ไง มาตรา สามสิบสาม ไม่ได้บอกมา การคิดเงินกรณีชราภาพจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็ตาม ไม่ได้คิดแยกส่วนกัน ถ้าเคยเป็นมาตรา สามสิบสาม ต้องคิดมาตรา สามสิบสาม ด้วย และเป็นไปไม่ได้เลยที่อยู่ดีๆ คุณจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยไม่เคยผ่านการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อนนะครับ อย่างน้อยๆ ต้องเป็นมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว ไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนนะครับ ดังนั้นตัวเลขที่คิดเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็จะต้องมากกว่านี้ ถ้ารวมของมาตรา สามสิบสาม เข้าไปนะครับ และมันไม่ใช่แค่ สิบสาม ปี มันอาจจะเป็น สิบสี่ ปี ก็เป็นไปได้แต่ถ้าหากว่า สิบห้า ปีหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็จะไม่คำนึงถึงยอดเงินสะสมที่คำนวณเมื่อสักครู่แล้วจะ คำนวณเป็นบำนาญแทนนะครับถ้าสมมุติว่ารวมกับมาตรา สามสิบสาม แล้ว มันคือ สิบห้า ปีหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้บำนาญอยู่ที่ร้อยละยี่สิบนะครับก็คูณ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ก็ได้บำนาญเดือนละ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่ สิบห้า ปีแต่เป็น สิบหก ปี เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า นะครับก็เหมือนเดิมครับ สี่พันแปดร้อย คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อสักครู่คือ ยี่สิบ นะครับเพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เปอร์เซ็นต์ ก็จะได้บำนาญเดือนละ หนึ่งพันสามสิบสอง บาทนะครับและถ้าเกินไปอีกทุก สิบสอง เดือนเปอร์เซ็นต์ก็จะโต หนึ่งจุดห้า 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณต้องไปคำนวณเอาเอง สิ่งที่ผมคำนวณให้ดูก็ บอกได้เพียงเท่านี้นะครับอย่างแรกก็คือตัวเลขเงินสะสมในช่วงที่เป็นมาตรา สามสิบเก้า ถ้าหากว่า เป็นภาวะปกติตลอดคุณมีนำส่งเอาไว้เดือนละ สองร้อยแปดสิบแปด บาทส่งไปกี่เดือนก็คูณไปนะครับแล้วก็ต้องไปดูผลประโยชน์ตอบแทนของแต่ละปีด้วยที่ประกันสังคมประกาศออกมามีผลประโยชน์ตอบแทนเท่าไหร่จะต้องมีการบวกเพิ่มเข้าไปและทบมาเรื่อยๆนะครับตัวเลขมันก็จะเยอะกว่านั้นถ้าเป็นบำเหน็จนะครับแล้วก็ต้องไปรวมกับสถิติของมาตรา สามสิบสาม ด้วยแต่ถ้าหากว่า รวมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปวิธีคิดก็จะเปลี่ยนใหม่ก็จะคิดเป็นบำนาญนะครับโดยเอาฐาน สี่พันแปดร้อย เป็นตัวตั้งเพราะมาตรา สามสิบเก้า สิบสาม ปีเนี่ยมันมากกว่า หกสิบ เดือนอยู่แล้วนะครับคุณก็ต้องไปดูจำนวนเดือน รวมกับมาตรา สามสิบสาม ได้กี่เดือนนะครับบางทีอาจจะเยอะกว่าตัวเลขที่ผมแสดงให้ดูเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับอาจจะเป็น สองร้อย กว่าเดือน หรือมากกว่านั้น คุณก็ต้อง ไปคิดเอาเองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถบอกตัวเลขที่ถูกต้องได้ เพราะข้อมูลที่ได้มาคิดได้แค่นี้จริงๆครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ